สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่นะครับ สวัสดี FC นะล่างทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ อากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่นะครับ สวัสดี FC นะล่างทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยนะครับ สวัสดี FC นะล่างทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ อากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ FC นะล่างทุกท่านทุกคนครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับ สวัสดี FC นะล่างทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่ให้มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่ให้มาติดตามคลิปนี้กันนะครับ การอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ กัน ก็บ๊ายบายกันนะครับ สวัสดีเอฟมินนะ <laughs> นี่ก็คือสวนหวายนะครับผม หวายก็ใหญ่แล้วนะครับผม ใหญ่แล้ว นี่นะครับผม FC บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ ทางนู้นก็คือสวนกล้วยนะครับ กล้วยยามแล้งนะครับ FC แต่กล้วยไม่ติดนะครับผม กล้วยยามแล้งนะครับ FC นะล่างทุกท่านทุกคนครับผม ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันนะครับผม ดูบรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม นี่นะครับ คลิปให้ FC ได้ดูนะครับผม หวายก็ใหญ่แล้วนะครับ FC นะล่างทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้โจ้สายลุยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ ขอบคุณเอมินนะล่างทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่ให้มาอยู่ด้วยกันนะครับ การอยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันนะครับ ดูบรรยากาศกันได้เลยนะครับ FC นะล่างทุกท่านทุกคนครับ อากาศร้อนนะครับ บรรยากาศร้อนกันนะครับ FC นะล่างทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ดูบรรยากาศกันนะครับผม FC ใบยางสวนยางใหญ่ก็เริ่มป่งใบนะครับผม FC ใบยางก็เริ่มป่งกันแล้วนะครับ FC นะล่างทุกท่านทุกคนนะครับ คนที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุย ปลูกยางพาราเราก็เริ่มป่งใบเลยนะครับ เริ่มป่งใบใหม่แล้วนะครับ FC นี่นะครับ ยางสวนยางใหญ่นะครับ เริ่มป่งใบแล้วนะครับ FC ถอดใย ถอดใบป่งใบใหม่เรียบร้อยเลยนะครับ FC นะ ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนี่นะครับผม บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ นี่นะครับ เริ่มป่งใบแล้วนะครับผม FC สวนยางนะครับผม เริ่มป่งใบใหม่แล้วนะครับ FC นี่ใบหล่นเลยนะครับผม FC นี่นะครับผม ดูเลยนะครับผม เริ่มถอดใบใหม่แล้วนะครับ FC นะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ นี่นะครับ เริ่มปลงใบเลยนะครับผม FC เริ่มปลงใบใหม่แล้วนะครับ FC น่ารักท่านทุกคนครับผม ที่อยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับผม ดูบรรยากาศกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ถอดใบเลยนะครับ อยากให้ฝนตกเนาะ FC เนาะ นี่นะครับ ดู การอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ FC นะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC นะละ ทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายเลยนะครับ ก็อยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม FC ก็อยู่ไร่อยู่สวนนะครับ นี่นะครับ อยู่ช่องโจ้สาย ดูนะครับ ก้นยาวจะเป็นเหรียญ 10 นะครับ เหรียญ 10 ใหญ่เลยนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายเลยครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่าน มะม่วงขี้ขมิ้นเราก็ใหญ่แล้วนะครับผม FC มะม่วงขี้ขมิ้นลูกใหญ่แล้วนะครับผม FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ คนที่มาอยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับ มาติดตามคลิปนี้ครับทุกคน บรรยากาศกันได้เลยนะครับผม อยู่ไร่อยู่สวนนะครับ สวัสดีพ่อๆ แม่นะครับผม สวัสดี FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับ ที่มา คลิปนี้ครับ ผมจะพาไปดูมะม่วงขี้ขมิ้นนะครับผม FC แดดร้อนนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนครับผม บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ มาไร่มาสวนนะครับ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่อยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับ เดี๋ยวเข้ามาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม มากดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งให้โจ้สายเลยนะครับ การอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่มาอยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับผม ที่เข้ามาอยู่ด้วยกันนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้นะครับ ขอมาจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ จากช่องโจ้สายเลยนะครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับ ผมไปกับอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายเลยนะครับ ก็อยู่ไร่อยู่สวนนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนครับ ที่มาอยู่ช่องโจ้สายเลยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้นะครับผม ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งให้โจ้สายเลยด้วยนะครับผม ช่วยให้มาดูไลฟ์สด ให้มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ